บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูหญิงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในภาษาปาทีเกี่ยวกับอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ เมื่อวานเราก็ได้ทำทักษะภาษาไปแล้วใช่ไหมคะ เอาวันนี้ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกันได้เลยค่ะ
อ่าต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะคะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะอ่าสระอัวนะคะ อ่านว่าออัวอัวนะคะ ต่อไปนะคะ อ่านสะกดคำนะคะ ตออัวตัว ตออัวตัวนะคะ ตัวนะคะ ขออัวขัวไม้โทขั้ว ต่อไปมาดูในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะคะ ชออัวยอช่วยไม้เอกช่วย กอลออัวกลัว คอรออัวครัว หอลออัวงอหลวง กอลออัวยอคลวยไม้โทคล้วย ต่อไปนะคะในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ อ่านแจกลูกนะคะ ตออัวตัว บออัวบัว ออัวอัว ตออัวถัว สออัวสัว หออัวหัว มออัวมัว รออัวรัว วออัววัว ต่อไปนะคะ สระอัวมีตัวสะกดลดรูปอะนะคะ ก็คือไม้อากาศเหลือวอแหวนนะคะ ตออัวงอตัวเห็นไหมคะ พอมีตัวสะกดจะตัดอะออกนะคะ หออัวงอหวง งอวัวงองวง ต่อไปนะคะ ออัวนออวน สออัวนอสวน ชออัวนอชวน ต่อไปนะคะ บออัวมอบวม สออัวมอสวม นออัวมอนวม ต่อไปนะคะ ออัวยออวย สออัวยอสวย รออัวยอรวย นี่ก็คือฝึกอ่านสระอัวนะคะ ต่อไปมาดูนะคะ ในหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะคะ บออัวกอบวก ปออัวคอพวก ลออัวคอลวก ต่อไปนะคะ ปออัวดอปวด ขออัวดอขวด นออัวดอนวด อ่า ต่อไปนะคะ บออัวบอบวบ ขออัวบอขวบ คออัวบอควบ อ่านคำและสังเกตเสียงสระนะคะ ตัว หัว มัว ปวด พวก รวย น่ากลัว ตัวบาง ช้างหลวง หวงแหน แสนสวย ช่วยกัน ฟันร่วง ห่วงนัก ชักชวน สวนสัตว์ ตัดลวด ขวดน้ำ ต่อไปนะคะ อ่านคำและสังเกตพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงนะคะ บัตรแข็ง อ่านว่าบัตรแข็ง มหาสมุทรอ่านว่ามหาสมุทร สัตว์ร้ายอ่านว่าสัตว์ร้าย โทรทัศน์อ่านว่าโทรทัศน์ ต่อไปมาดูในหน้าที่หนึ่งร้อยสาม สิบสองนะคะ มนุษย์อ่านว่ามนุษย์ วิทยาศาสตร์อ่านว่าวิทยาศาสตร์ อ่านคำสังเกตสระและเครื่องหมายที่ไม่ออกเสียงนะคะ รสชาติไม่ออกเสียงนะคะ ภูมิใจ สาเหตุ พืชพันธุ์ ธรรมชาติ เอารสชาติอ่านว่ารสชาตินะคะ ภูมิใจอ่านว่าภูมิใจ สาเหตุอ่านว่าสาเหตุ พืชพันธุ์อ่านว่าพืชพันธุ์ ธรรมชาติอ่านว่าธรรมชาติ นี่ก็คือไม่อ่านไม่ออกเสียงนะคะ ต่อไปมาดูฝึกอ่านประโยคนะคะ ฝนตกหนักนะคะ จนน้ำท่วม ครูกิติพาเด็กไปห้องสมุด ก๊าซพิษทำให้โลกร้อนมากขึ้น บนภูเขาน้ำแข็งมีหมีขั้วโลกหลายตัว พวกเราช่วยกันปลูกต้นไม้และจะไม่ทำลายป่า ต่อไปมาดูนะคะ อ่านคล่องรองเล่นนะคะ ร่วมแก้ไข โลกร้อนขึ้นทุกวัน หากปากันปล่อยก๊าซพิษ แม้เราตัวน้อยนิด ก็มีจิตคิดแก้ไข ร่วมกันประหยัดน้ำ ปลูกพืชงามประหยัดไฟ ถุงผ้านำมาใช้ ฝึกนิสัยให้เคยชิน วันนี้นะคะ คุณครูหญิงก็ให้นักเรียนนะ ฝึกอ่านทบทวนในเรื่องของอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ ในหน้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะคะ มาจนถึงหนึ่งร้อยสามสิบสามนะคะ แล้วให้นักเรียนไปฝึกอ่านนะคะ ในเรื่องของบทที่แปดนะคะ ในเรื่องของโลกร้อนนะคะ วันอังคารเราจะสอบกันนะคะสอบเก็บคะแนนนะคะสิบคะแนนนะคะ วันนี้คุณครูหญิงก็มีเนื้อหาที่จะสอนพวกเราเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์